หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของช่วงเย็นวันนี้ ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรา แต่เป็นในมุมมองของกุนซือของทีมคู่แข่งอย่างทางเป๊ป กวาร์ดิโอลา เมื่อลิเวอร์พูลเพิ่งประกาศยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับคล็อปป์อย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ โดยขยายระยะเวลาของสัญญาออกไปอีก สอง ปี ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ขณะที่สัญญาของคู่แข่งของเขาอย่างทางกวาร์ดิโอลากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลหน้า นั่นทำให้นักข่าวนำเรื่องนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของนายใหญ่เลือดสเปนิช อย่างไรก็ตามเขาก็ยืนยันว่าอนาคตของเขานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของคล็อปป์กับลิเวอร์พูลแม้หลายฝ่ายจะมองว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งที่ทัดเทียมกัน ผมขอแสดงความยินดีกับทางเยอร์เก้น คล็อปป์และลิเวอร์พูลด้วยนะ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับพวกเขาอย่างแท้จริง และผมก็ขอให้เขาโชคดีที่สุดด้วย กวาร์ดิโอล่ากล่าว ทว่าอนาคตของเราคือเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้ จากนั้นก็จะเป็นการเดินหน้าจบฤดูกาลนี้ เรายังไม่ได้มองไปไกลเกินกว่านั้น ทำไมผมถึงควรจะเอาเรื่องของสัญญาของเขามากระทบกับการตัดสินใจของผมด้วยล่ะ ทุกคนต่างก็มีสถานการณ์ของตัวเอง และหากผมตัดสินใจอยู่กับสโมสรต่อไปให้ยาวนานขึ้น มันก็เป็นเพราะตัวของผมเอง ไม่ใช่เพราะว่าคู่แข่งของผมอยู่ต่อด้วย มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย ผมไม่ได้เป็นกังวลใจกับเรื่องสัญญาของผมหรอกนะ ผมรู้ว่าหนึ่งปีเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน และในตอนนี้ผมก็กำลังมีความสุขกับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ จากนั้นหากมีเวลาเราค่อยมาว่ากัน ผมมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับประธานสโมสรและ ซี อี โอ ของเรานะ ผมมีความสุขอย่างมาก และมันก็ไม่มีสถานที่ใดที่ดีไปกว่าที่นี่อีกแล้ว แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ตัวผม มันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง เอาไว้เราค่อยมาคิดกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะคนสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกของเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเสียเหลือเกินหลังจากทางเยอร์เก้น คล็อปป์มีการปรับบทบาทของเขาให้เข้ามายืนเป็นศูนย์หน้าตัวกลางมากขึ้น อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและดูเหมือนว่าผู้คนจะไม่ได้สนใจกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขามากเท่ากับของเพื่อนร่วมทีมอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ นั่นทำให้ทางโคเซ่ เอนริเก้อดีตแบ็กซ้ายของทีมเราได้ออกมาเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้และจี้ให้สโมสรเร่งดำเนินการเคลียร์อนาคตของทางมาเน่ให้มีความกระจ่างชัดออกมาเหมือนกัน บางครั้งซาดิโอ มาเน่ก็ดูจะไม่มีความสุขนะเพราะผมคิดว่าทุกคนเอาแต่หันไปโฟกัสในเรื่องของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์และการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาอยู่คนเดียวเอนริเก้กล่าว ทว่าในความเป็นจริงแล้วมาเน่เองก็อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันกับทางซาลาห์เลยเมื่อเขาก็เหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นเหมือนกันแบบเป๊ะๆผมเชื่อว่าเขาได้พิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วในทุกสัปดาห์ที่ผ่านไปเขากำลังลงเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาไม่คุ้นเคยเลยด้วยซ้ำแต่ในช่วงหลายสัปดาห์หลังนั้นเขากลับทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินแถมยังทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกด้วย เขาเป็นนักเตะที่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลควรจะใส่ใจกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาทันทีที่การแข่งขันฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงเขายังสามารถทำอะไรให้กับทีมนี้ได้อีกมากจากตำแหน่งของเขานี่คือนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง ไหนๆก็ดูเรื่องราวเกี่ยวกับแนวรุกชุดปัจจุบันของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองถึงอดีตนักเตะเก่าของเราอย่างทางราฮีม สเตอร์ลิงกันบ้าง เขาย้ายออกจากทีมของเราไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ในตอนนี้เจ้าตัวก็เหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นทำให้เกิดความไม่แน่นอนในอนาคตของเขา แม้ตอนย้ายออกจากทีมของเราไปสเตอร์ลิงจะสร้างวีรกรรมในการพูดถึงลิเวอร์พูลเอาไว้แบบไม่ค่อยจะสู้ดีนักแต่ทางเอียน รัชอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราก็ไม่ปิดประตูหากเขาอยากจะย้ายกลับมาตรายรังเก่าแม้ว่าเจ้าตัวจะคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นก็ตามที หากราฮีม สเตอร์ลิงสามารถย้ายทีมอย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าถ้าถามว่าเป็นผมผมจะดึงตัวเขากลับมาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือไม่นั่นเหรอรัชกล่าว หากเรามองกันในมุมของความเป็นมืออาชีพแล้ว ผมคงต้องยอมรับว่าสเตอร์ลิงจะสามารถเข้ามาพัฒนาทีมของเราได้นะ นั่นคือข้อเท็จจริงที่เราไม่อาจจะสามารถปฏิเสธได้เลย แต่แม้ผมจะพูดอย่างนั้น ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นจริงหรอกนะ เพราะโดยปกติแล้วการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวจะตามมาด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยมหาศาล และในช่วงซัมเมอร์หน้าสเตอร์ลิงก็จะอายุ ยี่สิบแปด ปีเข้าไปแล้ว เจ้าของสโมสรไม่น่าจะเข้ามายุ่งกับดีลแบบนี้หรอกนะ ดังนั้นด้วยความสัตย์จริงเลย ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเข้าทาบทามเขามาร่วมทีม นั่นคือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผมถึงไม่คิดว่าดีลนี้จะเกิดขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามสำหรับบรรดาสโมสรระดับท็อปอื่นๆในลีกหรือในต่างแดน พวกเขาคงจะหาดีลที่ดีกว่าการเซ็นสัญญากับสเตอร์ลิงแบบไร้ค่าตัวได้ไม่มากหรอกนะ หากเขาหมดสัญญาตอนปีหน้า ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะ กับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้างดีกว่า ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ต้องเสียกำลังหลักสำคัญในแดนกลางไป หลังจากทางจอร์จินิโอ ไวนาลดุม มิดฟิลด์ดัชแมนตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร นั่นทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระ ก่อนที่เจ้าตัวจะเลือกไปเล่นกับทางเปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัว แต่สโมสรก็ไม่ได้มีการจัดซื้อใครเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของเขา อย่างไรก็ตามล่าสุดก็มีนักเตะคนหนึ่งที่เสนอตัวพร้อมจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลของเรา ซึ่งเขาคนนั้นก็คือทางอิลยา คูคาคุก มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางสโมสรคิมกี้ในรัสเซียนพรีเมียร์ลีก นี่ถือเป็นหนึ่งในนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ เมื่อเขาสามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง ปีกกองหน้าตัวริมเส้น หรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวกลางอีกด้วย ขณะที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง อาร์ บี Sport สื่อชื่อดังจากแดนหมีขาวเลยว่าเขาอยากที่จะย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล แถมยังพูดติดตลกต่อไปอีกด้วยว่ายินดีจะเดินเท้าไกลถึง สามพัน ไมล์หากทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ยอมเซ็นสัญญากับเขา ผมมีสัญญากับทางคิมกี้ยาวไปจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะ คูคาชุกกล่าว ในตอนนี้ผมยังไม่มีแผนการจะย้ายทีมไปที่ไหนทั้งนั้น ต่างมันมีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลเข้ามา ผมก็ยินดีที่จะเดินเท้าไปเซ็นสัญญากับพวกเขาเลย ทั้งนี้แม้ว่าเจ้าตัวจะมีใจเช่นนั้น แต่ด้วยอายุอานามหลัก สามสิบเอ็ด ปีของเขา มันคงจะแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่คูคาชุกจะได้เซ็นสัญญาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลอย่างที่เจ้าตัวได้ตั้งใจเอาไว้ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรากันบ้างดีกว่า อย่างที่ได้บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นคลิปนี้ว่าสถานการณ์เรื่องสัญญาของซาล่าห์เองก็ไม่ต่างกันกับทางมาเน่เมื่อเขาเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและยังตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันไม่ได้เสียที หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะกับสโมสรยังไม่ประสบความสำเร็จก็เป็นเพราะเรื่องตัวเลขในด้านการเงินที่ทั้งสองฝ่ายยังมีความเห็นที่ไม่ตรงกัน ทว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่ามันจะมีสัญญาณเชิงบวกออกมาในดีลนี้แล้วหลังจากทางเยอร์เก้น คล็อปป์ตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปอีกสองปีไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ตามการรายงานข่าวจากทางอิสมาเอลมามูดนักข่าวชาวอียิปต์ก็ได้ออกมาเปิดเผยเลยว่าการต่อสัญญาดังกล่าวของคล็อปป์นั้นจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เร่งให้ซาร่าหันมาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรตามมา นั่นเป็นเพราะว่านอกจากเรื่องของเงินแล้วอนาคตของคล็อปป์เองก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ซาร่าได้วางเอาไว้กับสโมสรสำหรับการที่เจ้าตัวจะฝากอนาคตของเขาเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในระยะยาว ทั้งนี้แม้ตัวคล็อปป์จะยืนยันว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขานั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอนาคตของซาร่าหรือมาเน่เลยก็ตามแต่มันก็เป็นที่เชื่อกันว่าในเบื้องหลังแล้วดีลของเขามีอิทธิพลอย่างมากสำหรับการตัดสินใจของนักเตะ ขณะที่ผู้บริหารของสโมสรเองก็ขานรับในเรื่องดังกล่าวแบบทันควันและเตรียมเร่งสปีดในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของซาร่าตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเป็นต้นไป แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ